สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ อ้าว เมื่อวานนี้เป็ดเข้าไปหาเหรอ ว้ายตายแล้ว เป็ดไม่รู้เหรอว่าไม่ได้ไปอ่ะ อืม ฝากเข้าไปอ่ะ ดอกไม้ธูปเทียน กับคงกับข้าวฝากเข้าไปอ่ะ เป็ดไม่รู้เหรอ แสดงว่าเป็ดไม่เคยฟังเทศนะ หัดเปิดฟังบ้าง YouTube อ่ะ อย่ามัวแต่ไปส่องช่องนู้นช่องนี้ หัดเปิดฟังบ้าง YouTube ที่เขาเทศนา ถึงไม่มีศาสนาก็ฟังได้นะ ฟังได้ ที่พระท่านเทศบอกว่า ถ้าเราทำบุญน่ะ อย่าทำหมด เดี๋ยวมันจะเดือดร้อน มันจะไม่ได้บุญ เหมือนเราใส่บาตรเนี่ย มีแตงโมอยู่ลูกนึงอ่ะ ถ้าเราใส่หมดลูกอ่ะ คนข้างหลังไม่ได้กินน่ะ มันจะบาปเอา เดี๋ยวจะทะเลาะกัน เดี๋ยวมันจะบาปเอา ถ้าเมื่อวานนี้น้าต่ายมีงานที่สำคัญกว่าน้าต่ายก็ฝากไป แต่แต่สิ่งที่เหนือความคาดหมายคือ เป็ดเข้าไปหาเหรอ ปอบอีเหลืองเข้าไปส่องเหรอ อยากจะเห็นเหรอจ๊ะ อยากจะเห็นเหรอจ๊ะ ไม่รู้เหรอว่าไม่ได้ไปอ่ะ โอ้ยทำไมสายข่าวช้าอย่างนี้ เออทำไมสายข่าวช้าอย่างนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ อืม ลูกๆมีรถทำแทนที่จะพาพ่อแม่เป็นไปวัดนั่งรถสบายๆไปวัด กูไปกูก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปค่ะ กูไปกูก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไป ถ้ากูไปอ่ะ เข้าใจไหม หรือว่า เนี่ยแสดงว่ามึงไม่รู้ ถ้ามึงได้เอ่ยคำว่า หรือว่า มันอายสายตา อายสายตาพวกนั้นไม่กล้าสู้สายตาชาวบ้าน จริงเหรอ จริงเหรอ เฮ้ย งานบุญงานบวช มีกูทุกงานนะคะ เห็นกูทุกงานค่ะ แต่ลูกมึงล่ะ ลูกมึงไปไหม ไปแป๊บๆกลับ กลัวอะไรอ่ะ ทำไมไม่ไปช่วยเขาอ่ะ เหมือนเขามาช่วยงานตัวเองอ่ะ ทำกับข้าวสับมะละกอแกงผัดนู่นนี่นั่นเสิร์ฟรับแขก ไม่ใช่แนวเหรอ เดี๋ยวมึงก็จะออกมาแก้ตัวไม่ ลูกฉันมันช่วยแค่เงินเหรอ แล้วงานของมึงล่ะอีตาเป็ด งานของมึง เขาก็มาสับมะละกอมาแกงมาผัดมาเสิร์ฟให้มึงนี่ มึงควรตอบแทนเขาบ้างนะ มึงควรตอบแทนเขาบ้าง ไม่ใช่แค่ใช้ให้แม่มึงไปส่งว่าเฮ้ย วันนี้อีต่ายจะลงวัดไหมวะ อืม เออ ปัญญามึงแค่ส่องเหรอส่องไม่เจอช่องนู้นไปช่องนี้ไปช่อง หากูตาลายไหม หากูในช่องนู้นช่องเนี้ย ลูกมึงไม่ได้บอกหรอกว่ากูไม่ได้ไปวัด กูแค่ฝากไป แม้ หรือว่า แทนที่แทนที่พวกมันจะนั่งเป็นครอบครัวใหญ่เป็นนู่นเป็นนี่อีสัตว์ กูจะไปหรือไม่ไปมันเกี่ยวอะไรกับมึง เห็นไหมมึงบอกว่า ฉันไม่เอาออกมาหรอกเกลียดลูกฉันมันไม่ได้เกี่ยวอะไรไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องที่เราจะพูด ไปวัดเนี่ยมันเกี่ยวไหมล่ะ มันเกี่ยวทุกเรื่องแหละกูจะพูกูจะบอกให้มึงนะมันเกี่ยวทุกเรื่องถ้ามึงอยากจะเอามาพูด มันเกี่ยวตั้งแต่มึงมาอวดโอ้ว่าลูกมึง สอบเข้าได้มหาลัย มึงบอกว่าอืมมหาลัยเนี่ย ถามเขาเลยนะว่ามึงจะเอาเงินสดหรือจะเอาเช็ค ทำเป็นโมโห แหมอีสัตว์ เพิ่งมีเงินจ่ายค่าเทอมให้ลูก แต่ก่อนผัวมึงจ่าย ลูกมึงลูกมึงไม่ใช่เข้ามหาลัย ครั้งแรกหรอ หรือหรือลูกมึงเพิ่งเข้ามหาลัยคนแรกของครอบครัว มึงถึงไม่รู้ว่าจ่ายเงินค่าเทอมยังไง ในประเทศของมึงอะ
อีกอย่าง
อีสัตว์ ลูกคนสุดท้ายแล้วแหมอยากจะอวดไงมึงอยากจะอวด จะเอาเงินสดหรือจะเอาเป็น เข้าระบบ ครอบครัวมึงเพิ่งเพิ่งมีลูกคนเดียวที่เข้ามาหาลัยเหรอ แม่ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ อีตับเป็ดเอ้ย มึงไม่ต้องแซะไอ้ไหลหรอกหาสวนยางให้เจอก่อนก่อนจะได้เงินช่วยเหลือจากรัฐบาล ก่อนจะได้เงินช่วยเหลือ กูก็งงกูก็งงอ่ะ รัฐบาลเขา ทางเจ้าหน้าที่เขามาจับ อะไรอะเรดาร์หรือว่าอะไรนะ กูก็กูก็ลืมอ่ะ อืมตรวจจับแผนที่อ่ะ
จี พี เอส จี พี เอส
จี พี เอส อ่ะมันจะเจอไหมสวนยางอ่ะ กูจะกูจะชี้ให้มึงเห็นนะ เหมือนกัน ของไอ้ไหลอ่ะมันจับอ่ะ มันมีมันขึ้นเลยนะพื้นพื้นที่อ่ะเพราะว่ามันไปลงทะเบียนไว้แล้วไง แต่กูจำได้อะกูเห็นกับตา สิ่งไหนพูดไว้ได้เลยนะว่าถ้าอันไหนไม่เห็นไม่รู้ ไม่มีความจริงไม่พูดนะ เหมือนที่ เหมือนที่มึงอยากได้นาไงเหมือนเหมือนที่มึงอยากได้นา นามึงไม่มีหรอกมึงอยากได้เงินช่วยเหลือไงจากทางอำเภอ มึงไปจดลงเขาเรียกว่าอะไรอะ ค่า จี พี เอส อะ มึงไม่มีนา เขาซูมดูอะเรดาร์เขาซูมดู มันไม่มีนาที่มึงจะไปขึ้นไงมึงถึงไป จดบันทึกเอานาไอ้ไหลไง อืมกูขอถ่ายหน่อยนะกูขอจดหน่อยนะกูอยากได้เงินช่วยเหลือ เพราะว่าเขาซูมดูแล้วของกูเนี่ยกูไปขึ้นทะเบียนไว้กี่ กี่ไร่ มึงคงรู้ว่าอย่าให้กูพูดนะมากเลยรายละเอียดน่ะ มึงให้ผัวมึงไป เอารถไถอ่ะเอารถไถคูโบต้า ไปปรับพื้นที่นาน่าจะถ้าถ้าไปดำได้น่าจะ กล้าน่าจะไม่ถึงห้ามัดหรอกมั้ง อืมมึงไปจดทะเบียนไว้กี่ไร่ล่ะเขาก็ไม่ให้มึงไงอีสัตว์ เออ พอเขา เขาไปซูมดูอ่ะมันมีแต่ป่าหญ้าคอมมิวนิสต์ มันรกเขาไม่ให้มึง มึงเลยไปขอขึ้นทะเบียนนา จากไอ้ไหลแบ่งให้กูหน่อย กูจะถ่ายรูปกูจะส่ง กูอยากได้เงินช่วยเหลือเพราะนากูมันไม่มี กูเห็นกับตาวันนั้นที่อำเภอไปด้วยกันค่ะไปด้วยกันของกูแค่ตกหล่นของมึงอ่ะมึงไป ถ้าพูดเป็นภาษาอีสานน่ะ มึงไปส่อเอาหน้าน่ะแหม มึงไปส่อเอาหน้ามันเป็นปลาอยู่หน้ามึงน่ะมันบ่มี อีห่ามึงโอ้ย ที่ไหนได้ไปบูลลี่ไอ้ไหลเหรอ แต่ก่อนมึงไม่มีนาค่ะ มึงแค่อยากขึ้นทะเบียนเพื่อที่จะอยากได้ความช่วยเหลือจาก ทางอำเภอทางรัฐบาล มึงไม่ต้อง มึงไม่ต้องส่งข่าวให้แม่นอกไส้มึงไปเล่นไอ้ไหลหรอก เพราะขึ้นทะเบียนยางมันต้องไปขึ้นที่ไหนกยท เขาไม่ได้ เขาเรียกว่าถ้ายางน่ะ เขาช่วยเหลือมาเขาคิดเป็นแค่ต้น มึงจำได้ไหมคนในหมู่บ้านน่ะ ยางเขาหักแม้แต่ยางกรีดแล้วนะเขาช่วยเหลือมาได้แค่ร้อยกว่าบาทเอง เพราะมันไม่มีโฉนด นะจ๊ะนะจ๊ะ เอออย่าไปบูลลี่นะคนในหมู่บ้านเขารู้คนในพื้นที่เขารู้ว่าขึ้นทะเบียนอะไรจะได้เงินขึ้นทะเบียนกี่ไร่ขึ้นทะเบียนมันขึ้นทะเบียน ข้าว มันได้เงินค่ะมึงถึงตะเกียกตะกายนามึงไม่มีมึงก็ไปจดทะเบียน ไปขึ้นของไอ้ไหลไง นี่แหละเป็นที่ไปที่มาที่มึงอยากจะไปแบ่งครึ่งนาไอ้ไหลมึงไม่ได้ มึงไม่ได้จะเอา ไปดำนาหรอกมึงแค่อยากได้พื้นที่ของเขาของไอ้ไหลไอ้ไหลมันก็ใจดีจดก็จดสิ อืมใจดีให้มึงไงแต่ผลสุดท้ายอะไร โอ้โห มึงแทงไอ้ไหลยังพุนเลยไม่ได้เอานี่ไงนี่ไงอยู่ในทะเบียนเนี่ยมันมีละมัน มันไม่มีมันไม่มีนามันไม่มีนู่นนี่นี่ อีสัตว์ กูเห็นอยู่ ตากูเนี่ย แม่ไปอำเภอด้วยกันค่ะวันนั้นไปรถกูค่ะ เขาก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะปักหมุดลงมาเลยตรงที่มึงขึ้น เอ่อ ค่า เอ็กซ์ วาย อ่ะ ไปขึ้นที่นาไอ้ไหลนู่นค่ะ นะจ๊ะ มึงไปจดทะเบียนเอานาเขาอ่ะมึงยังมึงยังมีหน้ามาแซะไอ้ไหล ไอ้ไหลไปจดทะเบียนไปจด ค่า เอ็กซ์ วาย อ่ะมันก็ขึ้นสวนยางมันอ่ะ มันยังไม่ได้หรอก ค่าช่วยเหลือของกยทมันน้อย แต่สิ่งที่มันจะได้นะ ถ้ามันจดถ้ามันปลูกมันเข้าไปปุ๊บมันจะคิดเลยนะ รัฐบาลเขาช่วยเหลือค่ะ แถวนี้เขาช่วยเหลือข้าวช่วยเหลือมัน อืม แม้แต่แม้แต่ผลไม้เขายังไม่ช่วยเลยนะ มันน้อย พวกเงาะเอยทุเรียนเอยนู่นนี่นะไม่ยังไม่มียังไม่มีการช่วยเหลือนะจ๊ะนะจ๊ะ คนอยู่ในพื้นที่เขารู้หรอกอีสัตว์ แต่ก่อนนะ ไปถ่ายจุดเดียวกันน่ะ ทั้งหมู่บ้านเลยค่ะถ่ายมุมนั้นมุมนี้ เพื่อที่จะไปจดเอา ความช่วยเหลือจากรัฐบาลนะคะถ่ายมันน่ะ กูเคยผ่านมาก่อนมึงก็ผ่าน มึงก็เคยผ่านมาก่อน แล้วทางอำเภอเขาก็อารุ่มอร่วยเพราะอะไรรู้ไหมถนนมันขาดทางมันขาด เออถ่ายเอานี่ก็ได้แต่ก่อนแต่เดี๋ยวนี้มันต้องจดค่า เอ็กซ์ วาย ไง มันถ่ายรูปซ้ำกันไม่ได้นะจ๊ะ มึงรู้หรือยังของมึงไม่มีนามึงไปขึ้นทะเบียนนายังได้เลยอีสัตว์ พอเขาซูมดูอ่ะมันไม่มีมันมีแต่ป่าหญ้า มึงก็บอกว่าเดี๋ยวจะกลับไปเนี่ยเดี๋ยวจะไปทำแล้วมันรกมันไม่มีใครทำมันนู่นนี่นั่นอีสัตว์มึงโกหกไง แล้ววันนี้มึงกลับมาแซะไอ้ไหลว่า ไปหายางให้เจอก่อนเดี๋ยวจะ ไม่รู้มันจะได้ขึ้นทะเบียนไหมมันจะมีไหมยางอ่ะรอน้ำลดกัน อย่าแซะค่ะมึงเคยผ่านจุดนั้นมาก่อนมึงไม่มีเหี้ยอะไรเลยแม้แต่นาสักผืนมึงยังไม่มีเลย มึงยังไปขึ้นทะเบียนนาได้นะจ๊ะ โกหกกันจัง รู้หรือยังเดี๋ยวเดี๋ยวปอบอีเหลืองอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะ เดี๋ยวมันจะพูดอีกว่า เห็นไหมเดี๋ยวทำบุญครั้งหน้าเดี๋ยวอีตายอ่ะมันจะไปเพราะว่า เพราะว่าฉันบอกแล้วฉันพูดแล้วอีฉันว่าแล้วมันต้องไปตามคำอีฉันว่า อีสัตว์ คนเขาจะทำบุญน่ะไม่ต้องบังคับหรอก กูมีธุระก่อนกูก็ไปธุระกูก่อนค่ะ กูรู้อันไหนสำคัญมากอันไหนสำคัญน้อยนะจ๊ะ ไม่ต้องเสือกอยากดูกูหรอก เออไม่ต้องแบบโอ้พยายามดัดจริตจังเข้าไปช่องป้าคอควายเออก็ไม่เห็นเข้าไปช่องยายรองก็ไม่เห็น ตายหาละ สายข่าวกูไม่ได้บอกหรอกว่า อีตายมันไม่ได้ลงวัด อืมแล้วถ้ามันลงนะมันก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปอ่ะสายข่าวมึงไม่แจ้งเหรออีสัตว์ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ มึงหาว่ากูเนี่ยหลังบ้านกับ อะไรนะ อีใหม่เหรอ อืมมันก็มี ก็เหมือนกูหลังบ้านกับมึงไง กูหลังบ้านกับมึงอ่ะ อีสัตว์อีเหลือง มึงก็ยังมาบอก อันไหนที่จำเป็นกูก็คุยกูก็ถามได้คุยได้ถามได้เหมือนมึงไง เผื่อจะใช้กูอะ เอาเงินไปให้ใครอะ ให้สาวปานมึงก็มึงก็แชทมาหากูนี่ก็เรียกหลังบ้านเหมือนกันนี่อีสัตว์ แต่พอกูไม่ทำให้มึงบอกว่า กูไม่มีน้ำใจ หลังบ้านก็มันแล้วแต่จะคุยกูไม่ได้นินทาใครเลยอะ ไม่เหมือนมึงหรอกกับลูกมึงอะไว้ใจกันหรือเปล่าแม้แต่เดี๋ยวนี้กูก็ยังไม่บล็อกมึงกูก็ยังไม่ลบ กูไม่เคยลบเลยนะ พวกมึงอยู่ด้วยความจริงใจอะไรหาเหวอะไรอะ คุยปุ๊บลบปั๊บคุยปุ๊บลบปั๊บ กลัวอะไรคะแค่คุย คอมเมนต์ที่กูคุยอะแชทที่กูคุยกับมึงก็ยังอยู่นะ ไม่มีอะไรที่จะต้องลบสำหรับกูอะ ปอบอีเหลืองแล้วมึงคุยกับลูกมึงอะคุยปุ๊บลบปั๊บนั่นแสดงว่าเขาไม่ได้ไว้ใจเฮียมึงเลยค่ะเขาไม่ได้จะไว้ใจมึงเลยอีสัตว์สันดาน